โอเคครับ มาต่อกับ part ที่แล้วกันดีกว่าครับนะ ไม่อยากจะเล่นต่อเลยครับจริงๆนะ ถ้าไม่มีใครร้องเรียนมานี่ไม่กล้าเล่นต่อแล้ว เร่งเสียงนิดนึงครับ โอเคใช้ได้ครับ ตอนที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะ เราเก็บกุญแจมาครับ the key โอเคครับ ไม่มีอะไรพิเศษ นะ เพื่อการ นะ เป็นสิริมงคลต่อกันนะครับ เอากดผิดอีกแล้วครับ ขอโทษนะครับ ตอนนี้ โอเค ไม่ชินนะ ไม่ชิน ไม่ได้เล่น1อาทิตย์ โอเคครับ ไป เราได้ห้อง key the key กุญแจมาใช่ไหมครับ เราก็ต้องไป ห้องนั่งเล่นนะ ปิดไฟครับ เฮ้ย กุญแจห้องนั่งเล่นครับ ถูกใจ เฮ้ย กระต่ายมา ไม่ใช่ โอเค โอเคครับ เมื่อเจอห้องใหม่แล้วครับ เรียบร้อยครับ cancel cancel เนอะ โอเค โอเค Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ไม่ใช่ละ <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรกระพริบครับ ถ้าจำไม่ผิด part ที่แล้วมันบอกให้เราปิดไฟนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ไงซ่อนได้ครับ อุ๊ย โอ้โห ตกใจเลย ฉันเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ไหนนะ ฉันก็จำไม่ได้นะ โอเคครับ ในเมื่อสำรวจเสร็จแล้ว ไป อ้าว เฮ้ย ไปไม่ได้อะ อะไรวะ ไม่แฟร์เลยอะ อ๋อ ไม่มีครับ โอเคครับ นะ อย่าทำให้เงียบครับเราต้องร้องเพลงไปด้วยครับ หนอนน้อยหนอนน้อยหนอนน้อยขยุกขยุยทำตุดปุยปุยใส่ไปใส่มาโยกย้ายทั้งซ้ายทั้งขวาโยกย้ายทั้งซ้ายทั้งขวาใส่ไปใส่มาขยุกขยุย ดุบดุยดุบดุยนกกระปูดดูดตูดควันชุยอ่ะไม่มี เรายังไม่เคยเดินไปตรงนี้เลยนี่หว่า เอาเดินไม่ได้นี่หว่า พระเจ้า ขอพักแป๊บหนึ่งครับนั่งนั่งนั่งโอ้ยนั่งไม่ได้ครับ กดแล้วมันเดินเลย อ๋อ ปิดไฟครับประหยัดไฟ นะ ประตูล็อกอีกแล้วครับ เฮ้ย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 กระต่ายมาเออ เอ้ย Oh fuck ไอ้ฮาน โอ้ยโคตรตกใจเลย โอ้แม่งตกใจเลยว่ะ นะ ช็อก ช็อก ช็อกเลยครับ เฮ้ยแล้วกูจะหนียังไงวะถ้าเจออย่างนั้นน่ะ โอ้โห มันวิ่งไม่ได้ด้วยใช่วะ วิ่งไงวะ มันวิ่งไม่ได้ครับ นะ เสียวเลยอะ โอ้ เสียวเลยอะไม่กล้าเดินออกไปอะ ไม่ได้ไม่ได้ แม่งเอ้ยมาไงวะ แม่งอยู่ดีๆคอมก็กระตุกค้างแม่งโอ้โหมาอีกทีหัวใจเต้นเลยโอ้ นะ อยู่เงียบๆไม่ได้ ไอห้องเวรนี่ไงไอห้องเวรนี่ไง มีมาอีกปะวะ มึงใช่ไหมมึงตัวการนะตัวการ โอ้ยอย่าให้รู้นะว่าเจ้าคือใครอย่าให้รู้อย่าให้รู้นะ เจ็บแน่เจ็บแน่ รูปนี้ฟินจริงๆครับ ยืนสูบมอร์ฟีนไหม ฟิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่าครับ เฮ้ยทำไมอันนี้มันอยู่อย่างนี้วะ หรือว่ามันเป็นของมันอยู่แล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่กล้าเดินไกลเลยตอนนี้ นะ โอ้ใครดูแล้วนี่มึง อย่าบ่นเลยนะครับ ขอแหละถ้าบ่นมากก็มาเล่นเองครับเชื่อผมนะควิกรสต้มยำมันกุ้งนะ มันเข้มสะใจมาก แม่งแบอย่างนี้ก็หนีไม่ทันกันเลยทีเดียว รหัสเหรอ รหัส เราต้องหารหัสใช่ไหมครับ โอ้โหเดินอย่างนี้โคตรน่ากลัวเลย อะไรเนี่ยมันเขียนว่าอะไร safe room อ๋อมันเขียนว่า safe room ห้องน้ำมี safe room เหรอ โห อยากออกจากบ้านแล้วอะไม่เอา ไม่เอา ให้กูไปเถอะ ไม่เอาแล้ว นะ เอ้ย ทำไงดีครับทำไงดี เขาบอกว่า safe room มีตรงนี้นี่ มันต้องมีอะไรตรงนี้แน่ๆเลยมีปะวะไม่มี หรือว่ามันต้องมีในบันทึกอะไรสักอย่างในนี้ หรือเปล่า โน้ตแพดที่3เป็นปีละมั้ง นะ ขอทายว่าเป็นปีครับ เดี๋ยวเพิ่งโผล่มานะเว้ย ปีเลยนะ2546 254ใช่ไหม4แล้วก็6ใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาใหม่2548หรอวะ ไม่ใช่ ใบที่สองใบที่สองอะไร ใบที่สองก็2548ไม่ใช่ว่ะ งั้นเราต้องเข้าไปค้นครับอยู่ไหนอยู่ไหน วิชานินจาครับ นารูโตะกันเลยทีเดียว นะ หาไม่เจอครับหาไม่เจอ กระดาษนี่มัน มีแค่นี้จริงๆเหรอ รูปเปียโนแล้วก็หันข้าง คืออะไรวะ เขาต้องการสื่ออะไรวะ สงสัยแค่ตรงเนี้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้ นะ ทำไมมันขึ้นไม่ได้ โอ้ยขึ้นไม่ได้ไม่ขึ้นวะ กลัวมากเลยตอนเนี้ยโอ้โหโดนแม่งแดกไปทีเดียวเข็ดเลย โดนครบ3ตัวผมเลิกแน่นอนครับ <laughs> กูไม่น่ามาเล่น part ที่2เลยว่ะโอ้จำเอาไว้เว้ย เล่นเกมจบนี่นะ โอ้แม่จ๋าเลยคิดถึงแม่เลย โอ้ยหาไม่เจอเลยว่ะโอ้ยไอ้ช็อก แม่งเล่นกูที่เดิมเลยว่ะ โอเคครับเราจะไม่ช็อกแล้วฮะถ้าเรา save อย่างนี้ครับ มาเราจะไปเอ้ย